ไม่เคยดับ
สามเดือนไม่เคยดับโอ้โหตำราเยอะมาก
เออ
สามเดือนไฟไม่เคยดับ
พระไตรปิฎกไง
เดวิดกัมพี
พระคัมภีร์พระไตรปิฎกเยอะมาก
ก็เหมือนไฟใต้บ้านเราอ่ะ
ก็
กี่ปีไม่เคยดับเลย
มันเป็น ธรรมชาติความคิด ที่แตกต่าง แตกต่างก็ มีหลายเลเวล ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้มีสัมมาทิฏฐิ
ค่ะพระอาจารย์
มีทิฏฐิที่ถูกต้อง
ค่ะอันนี้สำคัญมากเลย
เออ
ทิฏฐิผิดแล้วก็
ผิดแล้วก็
หายาก
over game แล้ว game over
อาจารย์ตรงนี้เป็นอะไรคะที่มีลูกโป่งอ่ะ
อ๋อ นี่เป็นที่ประดิษฐานพระองค์ดำ
อ๋อ
ประดิษฐานได้ไม่ได้ยินไง อ๋อประดิษฐานพระองค์ด
ดีครับ อันนี้นี่เป็นแผนที่นะครับนี่เป็นแผนที่ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋ง ครับนี่เป็นแผนที่ อันนี้เป็นห้องสมุด
ค่ะ
สุสาครรัตนนิธิรัตนโพธิ
อืม
แล้วก็นี่เป็นสถูปของพระสารีบุตรแล้วก็นี่เป็นห้องครัว
ำเดี๋ยวอาจารย์พระอาจารย์เอาใหม่เริ่มใหม่หนูไม่ทัน
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นห้องสมุด
ค่ะ
สูงห้าชั้น
ค่ะ
อันนี้รัตนนิธิเจ็ดชั้น
ตอนนั้นที่
สินสมุด รัตนนิธิเก้าชั้น
อืม
อันนี้เป็นสถูปของที่เก็บอัฐิของพระสารีบุตรอันนี้เป็นโรงครัว
อืม
อันนี้เป็นอาคารมีแปดแปดอาคาร
ค่ะ
แล้วก็แต่ละอาคารสูงห้าชั้น
ค่ะ
อันนี้คือเป็นแผนผังของ
ตามพระถังซัมจั๋ง
อาคาร
อ่าเดินกลับทาง
พระถังจังรู้สึก
ออกทางเดิมใช่ไหมคะ
นี้ค่ะ อ่า
อืม
อันนี้เขาออกไปแล้ว
มีประตูเดียวใช่ไหมคะเนี่ย
ตัวเดียวเลย
ประตูเดียวเขาออกทางเดิม
โอ้ไม่มีหลายประตูถึงว่าสิ ถึงโดนไฟไหม้คอกตายหมดเลยแบบหมายถึงโดนฆ่าค่ะฆ่าเลย ประตูออกทางเดียว
เส้นทาง
เวลาเข้ามาเขาปิดประตูเดียวเขาโดดไปฆ่าโอ้
อันนี้ก็เป็นของโบราณของเก่านะ
ค่ะ
เก่า
ไม่มีการพูด
นี่มายืนตรงนี้นี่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 กำแพงนี่กำแพงนี่ เออกำแพงนี่ เป็น เป็นมหาลัยนาลันทา ประชาชนก็เข้ามาเพื่อ บูชามาดูมาเห็น สถานที่ ส่วน ที่ให้ คนได้มาศึกษา ใน มหาลัยไทย มหาลัยนาลันทา มีความ ยิ่งใหญ่มีความ สำคัญ ของพุทธศาสนาเพราะว่าสร้าง ให้พระสงฆ์ ศึกษา ความร่มรื่นดี ในนาลันทา พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล เป็น ต้น
ไปไหนกันหมดแล้ว
<laughs> ข้างหน้านี่
ฮะ
นี่ในข้างหน้าเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
เดินตามแทบไม่ทัน
เออ